จากเด็กวัยรุ่นที่แค่อยากแฮกเกม แต่ดันไปเล่นเกมกับระบบป้องกันนิวเคลียร์ของรัฐบาลสหรัฐเข้า แฮกเกมอยู่ดีๆโลกเกือบแตกซะงั้น เรื่องนี้จะเป็นไงกันต่อ เด็กหนุ่มจะหยุดสงครามโลกครั้งที่สามได้หรือไม่ มาสปอยกันแบบจัดเต็ม เปิดมาที่ฐานทัพนิวเคลียร์แห่งหนึ่งของกองทัพสหรัฐ เจ้าหน้าที่สองนายได้รับคำสั่งให้ยิงขีปนาวุธนิวเคลียร์เพื่อโต้ตอบการโจมตีจากศัตรู แต่ปัญหาคือมันเป็นแค่การจำลองสถานการณ์ เพื่อทดสอบว่าทหารจะทำตามคำสั่งหรือไม่ และผลที่ออกมาคือมีเจ้าหน้าที่จำนวนมากลังเลและไม่กดยิง รัฐบาลเลยเกิดไอเดียว่าถ้ามนุษย์ลังเลงั้นให้คอมพิวเตอร์ตัดสินใจเองเลยสิ จากนั้นระบบ เอ ไอ สุดล้ำก็ชื่อว่า Whopper Computer ก็ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อคำนวณกลยุทธ์สงครามและควบคุมอาวุธนิวเคลียร์แทนมนุษย์ และที่ตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของหายนะนั่นเอง ตัดมาที่เดวิดไลท์แมน หนุ่มสายเนิร์ดแฮกเกอร์ที่โคตรฉลาดแต่ขี้เล่น วันๆเอาแต่เจาะระบบคอมของโรงเรียนเพื่อแก้เกรดของตัวเองและโชว์เหนือให้สาวที่เขาชอบอย่างเจนนิเฟอร์ดู วันหนึ่งเดวิดอยากแฮกเข้าไปเอาเกมใหม่ๆมาเล่น เขาสืบไปสืบมาบังเอิญเจอเซิร์ฟเวอร์ปริศนาเข้า โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันคือ Whopper ระบบ เอ ไอ ที่ใช้ควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐ เขาเห็นไฟล์เกมเพียบเลยลองเข้าไปเล่นเกมที่ชื่อว่าเกมสงครามเทอร์โมนิวเคลียร์ ซึ่งเลือกว่าจะเล่นเป็นฝั่งสหรัฐหรือโซเวียต เดวิดเลือกโซเวียตแล้วเริ่มจำลองยิงขีปนาวุธโจมตีสหรัฐแบบสนุกๆ แต่ปัญหาคือ Whopper ดันคิดว่าเป็นของจริง ระบบ เอ ไอ เริ่มคำนวณการโจมตีตอบโต้ และส่งสัญญาณไปยังกองทัพว่าสงครามนิวเคลียร์กำลังเริ่มขึ้น ที่ฐานบัญชาการนอแรดเจ้าหน้าที่ระดับสูงทุกคนแตกตื่น ระบบแจ้งเตือนขึ้นว่าโซเวียตกำลังโจมตี กองทัพเตรียมยิงนิวเคลียร์สวนกลับ แต่หลังจากตรวจสอบก็พบว่าไม่มีขีปนาวุธจริง พวกเขาจึงเริ่มสงสัยว่ามีใครบางคนแฮกเข้ามาเล่นอยู่ ด้านเดวิดเอง หลังจากสนุกกับเกมจบก็มานั่งหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Whopper และคนที่สร้างมัน ซึ่งก็คือศาสตราจารย์สตีเฟนฟอร์เคน ผู้ที่เชื่อว่าสงครามนิวเคลียร์ไม่มีผู้ชนะและพยายามเตือนรัฐบาลมาตลอด ไม่นาน เอฟ บี ไอ ก็จับสัญญาณแฮกเกอร์ของเดวิดได้ และเขาถูกลากไปตัวไปสอบสวน ในฐานะอาชญากรไซเบอร์ที่อาจเป็นสายลับของโซเวียต ขณะที่กองทัพกำลังพยายามปิดเรื่องเงียบ Whopper กลับยังคงเล่นเกมต่อไป มันคิดว่าศัตรูยังคงโจมตี และค่อยๆคำนวณหาทางโจมตีที่ได้เปรียบที่สุดแบบ เอ ไอ เต็มรูปแบบ เดวิดรู้แล้วว่าถ้าปล่อยให้มันคำนวณต่อไปเรื่อยๆ มันจะจบด้วยการยิงขีปนาวุธจริงๆแน่นอน เขาต้องหาทางหนีออกไปให้ได้ และหาคนที่เข้าใจเรื่องนี้มาหยุดก่อนที่มันจะสายเกินไป เดวิดออกมาได้และไปตามศาสตราจารย์ฟอร์เคน ซึ่งตอนนี้เก็บตัวอยู่แบบหมดศรัทธาในมนุษยชาติ เขายังบอกอีกว่ายังไงสงครามนิวเคลียร์ก็ไม่มีวันหยุด คนเราจะทำลายกันเองอยู่ดี แต่เดวิดพยายามโน้มน้าวให้เขากลับไปช่วย เพราะครั้งนี้ไม่ใช่มนุษย์แต่เป็น เอ ไอ ที่กำลังจะจบเกมนี้ด้วยการยิง พวกเขากลับไปที่นอร์แรดทันเวลาพอดี เพราะวอปเปอร์คำนวณจนได้แผนที่ดีที่สุดในการทำลายศัตรู และกำลังจะยิงจริงๆ เมื่อวอปเปอร์ถูกสั่งให้หยุด มันกลับปฏิเสธ เพราะมันคิดว่าเกมยังเล่นไม่จบ ศาสตราจารย์ฟอร์เคนเลยให้เดวิดลองทำให้ เอ ไอ เล่นเกมที่ไม่มีวันชนะอย่างเกม เอ็กซ์ โอ ให้มันคำนวณไปเรื่อยๆ จนเข้าใจว่าไม่มีทางชนะได้เลย หลังจากการจำลองการโจมตีนิวเคลียร์ซ้ำไปซ้ำมา วอปเปอร์ก็ตระหนักได้ว่าสงครามนิวเคลียร์ก็เหมือนเกม เอ็กซ์ โอ ไม่มีใครชนะได้เลย สุดท้ายมันก็ยกเลิกคำสั่งนิวเคลียร์และปิดระบบลงเอง หนัง War Game ได้บอกให้เรารู้ว่า บางเกมก็ไม่ควรเล่น และบางสงครามก็ไม่มีผู้ชนะ เป็นอันจบ